อาจจะมีสองแล้วก็อาจจะตีติดรับสาม ได้หนึ่ง ทำไมได้
บรรยากาศซ้อมเปตองเป็นทีมนะครับ เขาจะตีลูกนี้ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง โอ้ไม่โดน ทีมหญิงนำ1-0บรรยากาศการซ้อมเปตองครับ นี่อีกหนึ่งสนามสนาม3เพิ่งเริ่มเกม ทีมน้องพุทธ คู่กับฟีฟ่านะครับ เจอกับทีมน้องอายทีมหญิงอายุ14เบาหน่อยเบาหน่อย
ครู ไม้แรกตีติดนะครู
ดูจุดตกด้วย กุ๊กไก่ครับจะวางเข้ามา
ให้พี่ฟ้ามือวางดีกว่า
อ้าวได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
ได้หนึ่งแต้ม ฟีฟ่ามือว่าไงครับฟีฟ่ามือตี เอากันดีกว่าฟีฟ่าบอกว่าวางเข้าดีกว่า ฟ้ายกมาลูกนี้เลยเหลือทีมน้องอายมา หมดแล้วฝั่งนี้หมดแล้ว น้องอายเลยเบาหน่อยอาย ลูกนี้ ไม่ถึงกุ๊กไก่หมดยัง ลูกสุดท้ายในมือกุ๊กไก่ ลูกนี้ถึงไหมถึงไหมเอาถึงนะเนี่ย
สองแต้ม
สองแต้มเนาะ
สาม
สองหรือสามวัดได้นะวัดได้
เนี่ยไม่ถึง
ครับไม่มั่นใจวัด
ไม่
ตลับเมตร
ตลับเมตรอ้าวตลับเมตรอยู่นู่น
อยู่ไหนอ่ะ
หน้ารถ ใช่
มาดูมาดู